สวัสดีค่ะมาจะมามากินข้าวแรกนะกันกจ้ามื้อนี้ได้ยังอยากกินแก่เผ็ดเพชรแก่หนาวว่าสันท์ว่ะพะย่ว่าจมบันหนาวว่าสันว่าก็ได้ได้ตำแ,แตงจ้าตำแ,แตงขนมอจีนอวยทำลายไหลแล้วก็บไปดิกลดแล้วจ้าแล้วก็กางหมูจ้าพักแล้วก็ก็ได้ทอดไก่ให้พะย่ะว่ะนี่แล้วก็ข้าวสวยพะย,ยะ่ะว่ะแต่ว่าคนจะกินตำแ,แตงกโอเค okay. I want to try that ยูดิฟเอนซ์ซอสฮะนี่ยายูจะพูดออนว่าเอวเออร์ไอจะบริงเอายูยูหังเลยจ้ะว่าอะทุกคนเดียวกันยานิสเซอร์อัพไลน์ดิสฟันอิจฉาเอ็มดันฮอตบันเพราะนั่นไอดูนั่นเฟสโซ่บัดนิสเอนี่เว้นดิเนะนี่จ้ะตำแตงค่ะตำแตง จ่บอมีบก like ักกอกใส่น้ำด้วยจ้าย่ายเก็บบักกอกมะไฮจ่าก็ย่ายเก็บบักกอกมาให้จ้ะนี่เราจะขออนุญาตลุยม ah> uh ah ือเนาะค่ะเนาะมันยังแซ่บจ้าข uh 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 ันบุลุยมือปะแซ่บกินกี่แล้วน่ะกินสองคนกับเบอหาจำเป็นต้องเอาจานจานเล็กจานน้อยดิแถวบ้านอ่ะอันนี้ให้พญายันโอเคค่ะนี่จะเอ่อยเกิร์ตแคมเบอร์สะอาดจ้าเอ๊ะ คันแปล่าคันไปแล้วซีบกล้องสิบเห็นจ้าจ้านี่หันมาเนี่ยโอ้ยแน่ You want me put on t h ี r e It's it f i น i s h e d No. <Yeah. S 1> we got pups. n d e n t know. แม่เหล็กยังยังสอนบพันได้แน่ใจแต่สอนได้แน่แต่ว่าพ่ันใหญ่พันพ่อพ่อสิแบบว่าจระจันใหญ่เนี่ยรู้เรื่องแล้ว It's a little bit scary, isn't it? No, no. Yeah. เราได้น้ำน้ำตำมะเแตงแล้วได้อันต้มน้ำมะขามจ้ะแซ่บแซ่บกราบรูปานเท่าทุงละสิบบาทจ้ะโอ้โหเผ็ดสะใจสุดยอดมากแซ่บๆ I can just put it on the Yeah, side. you can. Tomato, a lot of tomato for you. Where you got them Your garden, your kitchen. What? Send that. What They would be Brazilian. Mm -hmm. I mean, they are Brazilians anyway. We know if we had a, a bag of bun, mm -hmm. a lettuce, mm -hmm. tomato, mm -hmm. and onions. Mm -hmm. You see, I got onions in the jar as well. No, but I mean, it's just raw onions. ทอดไก่ก่นองเนื้น mm hmm. อเบเกิลอสดแซ่บนะกเน้เบเกลแทอดแค่แปดแปก้อนจ้ะจิ้มนิไปใหญ่ก่อน,น,น mm hmm. อะไรเนี่ย Everything on the tastes so much better. Don't think hard hat You better take some and then you know what I'm gonna eat more. I take one already. Is that all yours. That's enough. You don't anymore anymore. Mm -hmm. Mm -hmm. need any more than one. nhưng khi mà nhớ đã mướt mướt, khi mà nhớ đã không có nắng, mưa, thời tiết lạnh, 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 thời tiết very very, very <coughs> Yeah. Mm -hmm. um. mm -hmm. Thank you. I'm You got a big plate there, you? Mm Hmm? I not all yours. Mm hmm You can't leave the table till you've had it จับอันนี้เขาเมื่อากาศเย็นจ้ากินยังกับพวกเยาแสบอันนี้ก็ได้จ้าล แล้วท้ามันอยก,กินอีหย่งแล้วแต่กุ๊กบอฉันว่ากุ๊กจัดให้ค่ะแล้วมัอยากกินตำแตงเมื่อน่อย่ี้นะพออยู่เดูเองเช่ชไม่ได้ตอนกร Be nice, I've had a, a nice chillax day because of the weather. Mm. There's a lot of people who want to know what day you not you not do absolutely nothing. Well, I'm I'm, I'm can I just say not today because I've just been up the ladder <laughs> and I've sat down at the table with things to do when mm. I finish. Yeah. Like that. Mm -mm. Right? I don't know what it's called. I mm. thought I'm amazing. I've made my own recipe again. I really need to open a restaurant. Mm. Mm. Quite it, right? nice. I like the taste. ันนี้จะกอกเกลียกไปน้องกอฟไฟนี่ก็กองแบบสมองเป็นยานเป็นยำว่าได้แต่ว่านี่เจ้านี่น่ะแซ่บจากกรอบแซ่บไรอันนี้เขาเที่ยงกับเขาแรกแกะน้ำกันเลยแต่ว่าไปเอาไปกินเขาเดี๋ยกินตาแตง เฮ็ดหยังจ้ะฟังทเฮ็ดหยังกันาก้านะฝนตกวันนี้ฝนตกแล้วสาวไว่แดงในสิย่านจานา้ะหน,น้าฝนสิย่านวันนี้กระทอล์กงบ่าว่ายแดงย่านจ้ะสั้นย่านคันนี้ยินเสียงเงินเสียงเงินมันดังเงินฝนตกใส่ครั้งสีจ้ะดังวันนี้สาวโลเซ่เนี่ยครั้งแรกจ้ะที่ฝนตกแกก็บ่ค่อยปันได้แต่ว่าไว่แดงในสิย่านเสียงฟ้าห้องเสียง ปืนเสียงพุเสียงเสียงฝนเสีย่านก็ได้ไปยู่เป็นมูข้างในจ้ะสรุปแล้วแล้วเ็ค่ายเดยวเห็นอีกอย่างมือเป็นมือผักพอนไปฝนตกแต่ว่าบอร์ลมแห้งจ้ะไปเจออปล ท้องด t h นเว r ลโร s ี่ย์ยังไ่อ e p ยดาเดอ t ต o อง l ดูน่ากลัมายังคมยังแบบว่าให้คาว่าเป็นตรม้าอีกจบ่พันออกฝนพายุไอเชียงใหม่เชียงรายจะเปตนห่มอืม เราจะร่มมาแม่ห้างอีกจ้ะฝนบ่เป็นยังตาโชวตีบ้านมีล่มจ้ะมี่จะฝนมากตีซีมากบึมๆเลยนี่พวกเนี่ยโชวกิมียวจะสมัครชอดเยะหมักลายจับแักเคียๆใส่ตำเดี๋ยวใส่ลายย่อนอๆ่พันหย่นีล่ละ

ชื่อชื่อไหนชือชื่หมกคนเพชรระเสรเปิสียงดตยุ่ยางหนึ่งญหเพิ่นบรเรื่อง หลายเรื่องกับ,ก,บการกินจ้ะเนี่ยเห็ดยังถึงกินเบิดสบ,บายกับพายามเห็ดแต่เพิ่งกินหลายฝรั่งอีหยังกินเล่นไม่ค่อยเป็นคือจังแม่แป๊บกับพอแป๊บเลยจ้ะส่วนมากแล้วฝรั่งจะกินเล่นกินกับเหลี่นแล้วจ้ะเนาะหลายหลายคนอนะ่ะอันนี้ไม่ค่อยเป็ี่ยนไปไหน well trained even though it only mm. box really mm. did it did it did it big <coughs> oui? ฟังแนจากรงฟังเรื่องแนวแล้วต้องบอกพระอังกิษกับหมาเขาจะได้รู้เรื่องกับย่มคุยกับพญ่สมอยากจตสมอยากแซบ not, know, it? sometimes it's rude. Because he bigger. Eh? was this, the instigator? Yeah. Infinite, right? hmm. hmm? well, nah? No. No, I'm going to find this i นนี่เาะทอดแค่แปดก้อนใชรกินเบิร์ดก็บ่กกินอทอดแปดก้อนแต่ว่าแป๊กินไปก่อนหนึ่งเหลือเกศก้อนนึงยังเหลือสองก้อนที่เราจะเพิ่นกินหน่อยเพิ่นบ่ค่อยกินหลายปานนั้นบ่ <c oughs> นค่อยอยากมือนีว่าซั่นดาสงสัยได้เฮ็ดงานก็่ได้กินข้าวน้อย No, we're not ready. We're hungry today because you're not doing the work. I mean, I'm not How many of them are we Seven. And a big bowl full of rice? I do eight. I eat one. You've got two left. Just a bit too left when I finish.

The mm -hmm. chili is very hot. Mm -hmm. Do you I don't that? know. Why? You need it. Anyone help me up there? <laughs> no. The food is very chilly, which means it's very spicy. Which means it's very hot. But the weather is very chilly. Which means it's very cold. No. Oh. xa bây giờ đâu xin chào anh ngồi xem nè quá chứ không xa miệng ạ hả Went to market yesterday, yeah. Mm -hmm. We bought tangerines. Oh, bit. If they been in oh, the UK yeah. now, we wouldn't be allowed to sell them. I don't know why. But they are absolutely mm. one of the That's juiciest it. and tastiest tangerines i problem is I can't peel them. My fingers are too big.

It's nice, not not very warm, and then it's chilly. It's nice, I'm freezing. As soon as this is finished, I'm putting my coats on, and my hat on, and my gloves on. I'm gonna go and get my thermals and my hot water bottle. ซีโร่ลอยจาไปเอาไปตลาดลูอว่านนี่ได้ซื้อมาไงว่า,าผิวมันเคลื่อนบางห้ามแถววัสนุว่าที่องเกตเข้าเจ้าไม่คล้ายแต่แบบนี้วัสนว่า,วม,ววามันเป็นน้องผิวซื่อเสียกหวานผมันมวอะไรกับผมจิ๊บกับพิพส์ very suspicious about food that s <S mm hmm. supposed to have pips and I've not pips mm hmm. If you were to look at them, you wouldn't mind them. Hmm. one bad time. But if you were to taste them, you'd eat the lot. Mhm. Mm what we got Four kilo. Mhm. Mm Four kilo for hundred baht. นี่กระเขาตู้เย็นใส่กับปุ๊กเขาตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นได้จ้ะตะกี้ยวงเกินแป๊บกระเฮ็ดแตงสีจะได้บรรยากาศเย็นเนาะวันนี้นี่มาเฮ็ดยูประเทศไทยก็โอเคได้จ้ะแป๊บใส่กับปุ๊กเขาตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นมือรุ่นมากกับโอเคบ่ได้หาได้ทิ่มจ้ะมันตีนใส่มาแต่ประเทศอังกฤษเพราะว่าบอกพุงต่ละหน่วยเนี่ยมันสิแพงจ้ะเสียดาย แต่ว่ากับลองเห็ดเบิงกับโอเครสชาติก็โอเคจ้ะว่านำปลาห้อโอเคนำปลาห้อปลาแดดเขา okay. าาเด้เขาสุมือนี่มันลา,ายยูหัอแล้วก็ต้มซุปมันก็เดยมันก็เลยโอเคจ้ะ

แฟนน้ำน้ำอยู่ไหนว้ายบ r ญไม่ได้ขันรีดมือนี่เป็นมือที่แบบว่าขี้เกียจค่ะขี้เกียจมากๆเลยมือนี่เพราะว่าฝนตกเราไอฝนขมาบก่าเห็ดอีหยางหลายเพราะว่าเดี๋ยวเปิดกล้องเดี๋ยวก็ไอฝนถึกแล้วย่ามเก็บน่ะ พาซีชื่นเราไอซีไอ,ไอมันสีมูจ้ะสีมูคือว่าจะขึ้นจะเป็นเชื้อราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าโอิอ่มมากแซ่บหล่เทื่งขนมเสน้นเรืงตำแตงโดนกินตำแตงแต่ว่ามีบักคุงยิ้ด้แต่แต่ว่ามือนี้อยากคิดอยากกินตำแตงอยากสดนน้ำตำแตงสมอยากค่ะอยา,าก,กินด้อลายค่ะ บกินเขาอีกตางหากลดควมอ้วนนี่อายโอเคโอเค we going where h <Huh>? ะ here we go <laughs> go to bed nice and warm <laughs> โอเคจ้าแค่นี้ละจ้าขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อส่วนกิ่นเขาแรลงแก่แกหนาวจะตำแตงแกหนาวแซบหลายจ้าแซบแซบแซบแบโอเคจ้าบายสวัสดีค่ะ Well, get up now. Mm. Pass me this, do that, get out of out. here, do this, carry that, move this. Get up, do that, do this, get to bed. Why? <laughs> <laughs>